พี่น้องคะเมื่อนี้นะคะบุปผาสิพาพี่น้องมา เบิ่งข้าวอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นข้าวเจ้าหน้าปีต้นเตี้ยค่ะพี่น้องคะที่ได้รับการพัฒนาพันธุ์มาจากสวทชนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนี้มาอัปเดตสิพามาอัปเดตว่าเป็นจังไดกำลังแท่งช่อดอกค่ะพี่น้องข้าวตัวนี้คือข้าวหอมสยามค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวหอมสยามนะคะอ่าเฮาเฮ็ดเป็นหน้าดำใส่แรงงานคนดำนะคะ เพื่อจะเป็นเมล็ดพันธุ์ไว้จำหน่ายให้พี่ให้น้องนะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องอุ้ยเป็นตาสะออนให้ค่ะ นี่ ห่วงจังไดมาใหญ่แท้พี่น้องค่ะนี่ ห่วงใหญ่ห่วงยาวเลยค่ะนี่ เบิ่งบุปผากำลังสีคืบให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ กายคืบค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งค่ะ ความเม็ดของเพิ่นกะบ่ต่างกันนะคะบ่ต่างกันเลยกับข้าวมะลิร้อยหานะคะ แต่ว่าละแง่จับทีค่ะห่วงใหญ่นะคะ อาอายุเก็บเกี่ยวเพิ่นกะซ้ำกันละค่ะกับพี่พี่น้องค่ะกับมะลิลอยหาเนาะที่ช่วงยี่สิบ พฤศจิกาจังซี่นะคะ คือช่วงนั้นพอดีเก็บเกี่ยวคือกันค่ะ เป็นเขาอ่า ที่ให้ผลผลิตหลายค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะแตกกอดีนะคะ พี่น้องค่ะอันนี้เข้ากับมาเฮ็ดเป็นหน้าดำต้นเดียวค่ะห่างๆนะคะ แต่ว่าการแตกกอก็ถือว่าสุดยอดค่ะนี่ ตรงพีคจุดพีคของเพิ่นก็คือการแตกกอนี่แหละค่ะพี่น้องให้ได้หลายแห้งค่ะนี่กำลังสิแท่งช่อดอกขึ้นนะคะหลาย อ่าออกยังบ่ทันเบิดค่ะนี่เดี๋ยวนี้ก็กลางเดือนตุลาเนาะ กลางเดือนตุลาก็กำลัง แท่งช่อดอกกันขึ้นค่ะอ่าหน้าแปลงนี้นะคะ เป็นข้าวหอมสยามหน้าดำสิบสองไร่ค่ะพี่น้องดำไว้ให้เป็นเมล็ดพันธุ์ให้เพื่อพี่เพื่อน้องอยากได้นำนะคะค่ะ สนใจก็โทรค่ะ จองศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเก้าแปดแปลงเฮาอยู่จังหวัดอุบลค่ะพี่น้อง หน้าแปลงนี้อยู่จังหวัดอุบลค่ะ นี่ค่ะเฮาคัดพันธุ์ไปรอบนึงแล้วนะคะนี่ ตอนอ่ากำลังสิขึ้นขึ้นแท่งช่อดอกนี่ก็คัดพันธุ์ไปแล้วนะคะ คือว่าตะกี้เนาะ มันเป็นหน้าวานวานเขามะลิลอยหาที่นี่ก็อาจจะอ่ามันเมล็ดพันธุ์มันอาจจะตกลงเหลืออยู่น้ำอยู่น้ำแปลงเขาก็เลยมาคัดออกค่ะคัดออกไปแล้ว ซึ่งบุปผาก็เคยอัปเดตลงลงอ่าใน ในคลิปอยู่นะคะ ว่าเฮามาคัดพันธุ์อ่าแต่ว่าถ้า มันยังหลงเหลืออยู่ถ้าอาจจะหลงเหลืออยู่ก็คือต้องคัดอีกเทื่อนึงก็ตอนสีเกี้ยวพุ่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะอู้ตาสะออนคักพี่น้องค่ะอุ้ยดีใจหลายปีนี่คือว่า อ่าน้ำฟ้าฝนกระทรงค่ะพี่น้องค่ะนี่มื้อนี้ก็ครึ้ม ฟ้าฝนทั้งอุบลทรงดีค่ะพี่น้องคือว่าตะกี้เฮาเฮ็ดหน้าเนาะเฮาก็อาศัยฟ้าเดี๋ยวนี้ก็ยังอาศัยน้ำฟ้าอยู่เพราะว่าเฮาบ่มีข้อช่อง ชลประทานนะคะอ่าเป็นบางเป็นจังบุญถือว่าเป็นจังบุญเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจังบุญหลายฝนทรงป่าดีนะคะเฮาก็เลยสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเต็มที่นะคะนี่โอ้ยพี่น้องตาสะอ่อนค่ะเฮาเฮ็ดนาคู่มือนี่ก็เพื่อว่าได้ผลผลิตเนาะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์คักพี่น้อง ตอบโจทย์กอใหญ่ห่วงดีนะคะเบิ่งที่ละห่วงแต่ละห่วง ตาสะอ่อนหายยาวกว่าอันนี้อีกนะคะว่าได้เอาตลับเมตรมาคีบหนานะคะ พี่น้องคีบหนาบุพาสิเอาตลับเมตรมาวัดให้เบิ่งเลยนะคะ ตอนเพิ่นแก่อีกจักหน่อยเนาะถือตอนแท่งช่อดอกออกเบิดแล้วนะอ่าหรืออีกจังหนึ่งเขาเอิ้นว่าพ่อเหมา <laughs> อ๋อตอนพ่อเหมาบุปผาสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเป็นตาสะอ่อนอีหลีเด้อค่ะ พี่น้องอ่าถ้าสนใจเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะพี่น้องก็คือว่าตามที่บุปผาให้ไปแล้วนะคะให้ให้เบอร์โทรไป add ไลน์มาเลยค่ะ add โทรมาเลยนะคะเอามาคุยกันนะคะ ว่าเป็นจังใดจังใดปีนี้เป็นราคาที่แบบว่า อาจจะบ่แรงนะคะ เพื่อว่าเฮาเฮ็ดได้หลายแล้วเฮาอาจจะให้พี่น้องเกษตรกรเฮาจับต้องได้ค่ะ ราคานะคะ เป็นกันเองเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเขาตัวนี้ก็กำลังไม้แห้งคือกันค่ะนะคะ บางคนก็ อ่ายัง ยังบ่ทันจักนะคะ ถ้าเห็นคลิปหรืออิหยังก็เข้าไปเบิ่งนะคะ มาเบิ่งมาศึกษานำกันค่ะ ชาวนาไทยเฮาเนาะเฮ็ดงาเพื่อว่าสิได้ผลผลิตหลาย ๆ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้าวตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้ดีค่ะ พี่น้องอาคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะพามาอัปเดตมาเบิงกกเบิงโกเบิงห่วงนะคะนี่แต่สะออนคัก ดีหลายลากันไปก่อนค่ะ ฝากเบิงแย่งในเด้อค่ะ นะคะ กับช่องของเรานะคะ ติดตามไว้ค่ะสิมีแนวดีๆมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอดค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาชม แล้วก็กดหัวใจกดไลค์ให้กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ